สวัสดีครับทุกท่านก็ได้เกม2D เอาชีวิตรอดนะครับในนาน roblox ในแบบนี้ชื่อง่ายๆก็คือเอาชีวิตรอดจาก2D เนี่ยแค่นั้นเลยแล้วก็ชนะจะได้เงินซื้อในอุปกรณ์ได้ แล้วมาที่หนึ่งเรียบร้อยนะ อ๋อหอเยอะขนาดนี้ไปอะ เปิดคลิปมาก็เจอแล้วอ่ะอ๋อชอบ หาที่ปลอดภัยหาที่ปลอดภัยเจอต่อหน้าต่อตา อ๋อทาตัน อ๋อ มา ไม่ ไม่อยากพูดอย่างนี้ใช่ฉัน อ๋อทาตันด้วย เรียบร้อย อินโดนีเซีย15ลบะ เออ ไปคิดมาก็ไม่รอดแล้วอ่ะ เหลือกี่วินี่2 นาที พอใครขับรถ เลยเหรอ โอเค ได้มีอะไรบ้างขอลา เรียบฉันใช่เวลานอนไหม อ๋อชี้ ไอ้โอ้ my god น่าสวยเลย น่า โอเคนี่แหละเหตุทั้งหมด โอเคคิดว่าเลยละ คิดว่าปะละ ชอบหาใส่ดีกว่าฉอตาฉอดีมัน โอ้ ดีนะไหวพริบอยู่ ไหวพริบไปที่หาเพื่อนเป็นคนล้ม ตอนล่อช่วยเพื่อน ขอตายว่าฉัน อาขา อาขาขอตาย อ๋อเดี๋ยว อ๋อเพื่อนตายนะตายแล้วเพื่อนช่วยฉันทีเพื่อน มีคนดีอยู่ มีหน้าที่แค่ คิดอย่างเดียวเองเหรอ อ๋อแค่นี้ แค่นี้ อ๋อ ไม่ประโยชน์แล้วภาษาดีกว่าเยอะ ถ้าสอนนะเพื่อน เอาแบบนี้อย่า ตื้อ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  โอ้โหอันนี้เหมาะกับแก้ว ตายเพียบเลย โอ้ยใครรอด ใช่ไหม อ๋อรถเพียบเลย ว้า ที่ปลอดภัยใช่ละ ฉอบไฟมันให้มันแสบตา มันขึ้นได้ มันขึ้นได้ ขึ้นได้หัวเฉียดตาเลยเวลา คนดูเนี่ยเสียดายมากเลย จอดใจมากเลยมันขึ้นได้ด้วยเหรอ เอาเป็นว่าจบแค่นี้ก็เอาว่าต่อ part หน้าเกมโชดีว่าจบแค่นี้ก็แล้วว่าต่อ part หน้านะครับโคตรมาเลยนะชวนเพื่อนมาเลยดีกว่า นะ